พุทธเชื่อเลยว่า 99 ใน 100%นะคะ จะต้องรู้จักตัวละครที่ชื่อ Ghost Simon Riley แน่นอน
Fucking hell.
ถ้าพวกคุณเคยไปอ่านเวอร์ชัน comic นะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะค่อนข้างไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ก็ตอนนี้พุทธแปลอยู่นะคะ คือชีวิตของไลลี่เนี่ยเป็นชีวิตที่ค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานมาแบบมาอย่างมากเลยนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเนี่ย ครอบครัวเนี่ยแตกแยกเนาะครอบครัวไม่ดีพ่อขี้เหล้าเมายาเนาะน้องเนี่ยชอบแกล้งสารพัดสารเพเลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์ในวันๆนะคะเขาก็ไปสมัครเข้ากรมทหารอังกฤษนะคะ ก็ปรากฏว่าติด ทีนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความเก่งและมีความสามารถมาก ก็เลยถูกเข้าหน่วย SAS นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งที่แบบโหเรียกได้ว่าเป็นหน่วยรบสำคัญของอังกฤษเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งสเกลทั่วโลกเอง มีภารกิจหนึ่งนะคะที่ตัวไซมอนไลลี่เนี่ยต้องถูกส่งไปที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ไปฆ่าหัวหน้าพ่อค้ายาเสพติดนะคะ ชื่อดังที่ชื่อมาโนโรบานะคะ ซึ่งคนเนี่ยเป็นแบบคนที่ the most wanted มากๆนะคะ ตอนแรกไซมอนก็ไม่ได้อยากไป แต่สักพักด้วยความที่สหรัฐเป็นคนขอร้องก็โอเค ก็ไป หลังจากที่ไปทำภารกิจนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าท่าดีทีเหลวนะคะ ไปก็คือแผนล่มหมดเลยนะคะจนกระทั่งเนี่ยตัวไซมอนไลลี่เนี่ยถูกจับนะคะ และแน่นอนว่าถูกจับโดยหัวหน้าแก๊งค้ายาเขาก็คงไม่ได้ไปเลี้ยงดูปูเสือดีเนาะก็ไปถูกทรมานทางด้านทางร่างกายจิตใจนะคะ จนกระทั่งแบบว่าเป็น PTSD อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าไซมอนเนี่ยโชคดีที่ออกมาได้นะคะ ที่ไปอยู่กับแม่แล้วก็น้องชายนะคะ ก็ไปอยู่กับลูกหลานๆอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็มีความสุข แต่ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทรยศการหักหลังที่แบบสุดท้ายแล้วเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่แบบทำให้ไซมอนเนี่ยมาถึงจุด breaking point หรือจุดแตกสลายแล้ว ทีนี้เขาก็เลยไปตามล่าคนที่แบบพรากสิ่งที่แบบสำคัญแบบจากเขาไปทุกคนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นฉากหนึ่งที่แบบ ทำให้เหมือนไซมอนอะพูดว่าเนี่ย ตัวตนที่ชื่อไซมอนไลลี่อะจะไม่มีอยู่แล้วนะ สิ่งที่จะมีอยู่ก็คือ ghost ก็คือผีนะ เพราะว่า สิ่งตอนที่เขาทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้ให้เห็นเลยทุกอย่างจะหายไปในแบบ สายลมก็เหมือนผีนั่นแหละที่มันไม่มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปพุทธเนี่ยแปลไว้ใน IG นะคะหรือ Facebook นะคะ ก็ตอนนี้นะคะสามารถไปตามอ่านได้จนถึง เล่ม1ตอนที่2นะคะ ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ เพราะว่าจะพยายามเขียนคอนเทนต์นี้ออกมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ไอเราก็คิดว่า การ์ตูนผ่านมา10 ปีและ ไม่มีใครแปลเลยนะคะ จริงๆมันรอให้ฉันแปลแหละฉันว่า